สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีทั้งหน้าใหม่และก็หน้าเก่าด้วยนะจ๊ะ เอาล่ะวันนี้นะฮะหลังจากเอ่อเราไปโพสต์รูปในกลุ่มนะฮะ แล้วมีคนสนใจในการดูทีมนะครับ ว่าเอ้ยผมใช้ทีมยังไงจัดแผนยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม นี่เลยครับแผนผมแผนจัดเข้มก่อนเลยนะ สี่ห้าหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาพูดย่อยกันข้างในอีกว่า เอ๊ะ ผมเอาแต่ละตัวไปยืนตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับผม และแผนหลักที่ใช้เล่นคือแผนอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย let's go อ่า นี่ไง แผนที่ใช้นะครับผม ตอนนี้ใช้แบบหลักๆเลยนะ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง แฮ่ เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ บ้าจริง มา เดี๋ยวมาดูกันเลยฮะ Defense นะครับ เดี๋ยวดูที่ Tactic ก่อนเลยนะ Defense Style ผมใช้เป็น balance นะ พวก Wide พวก Depth นะฮะ ผมใช้เป็น สี่สิบ กับ ห้าสิบห้า นะครับผม Offense นะฮะ Build Up Play ผมใช้เป็น balance นะครับผม แล้วก็ Chance Creation นะ ผมใช้เป็น Forward Run Wide ผมใช้ หกสิบ นะครับผม Player in Box Corner Free Kick ใช้แค่ขีดเดียว ทำไมถึงใช้แค่ขีดเดียวนะครับ เพราะผมไม่ใช่สาย cross ball นะครับ ไม่ได้สาย tap in ผมเป็นสายสไตล์เลี้ยงส่งยิง ตามช่องที่นักเตะในเกมทำนะครับผม ผมจะเป็นสไตล์นั้นเลี้ยงส่งยิงเล่นท่าบ้างเป็นบางโอกาสนะครับผม <coughs> โอ้ขออภัยด้วยนะจ๊ะ อ่ะ มาดูแผนหลักกันเลยนะครับ ผมใช้เป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบไม่มีวงเล็บนะจ๊ะ ไม่มีวงเล็บ ไม่มีวงเล็บนะจ๊ะ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่ยืนกันเลย อ่า ผมใช้ <coughs> หน้าคู่นะครับ เป็นซาร่าคู่กับเบนเซม่านะครับ อ่า เอ็นกูกูเป็น ซี เอ็ม เฟเกียเป็นปีกซ้าย บิดิเซสเป็นปีกขวา กอริสกาเป็น ซี ดี เอ็ม นะครับ แล้วก็แผงหลังนะครับ วอลเกอร์ ชูเล่ กอคลอสเตอร์มันนะ แล้วก็สชูสชูป่ะ อ่านถูกว่าชูชู <laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูที่ instruction กันบ้างครับ <coughs> หน้านะครับ striker สองตัวนี้ผมใช้เป็น get behind แล้วก็ stay forward นะจ๊ะ ปรับแค่นี้เลยไม่มีอะไรมากนะครับ เอ็นกูกูนะครับผม stay forward get into the box นะครับผม <coughs> ปรับแค่สองอย่างนี้ ปีกขวานะครับ ผมใช้เป็นแค่ cut inside นะครับ come shot แล้วก็ get into the box สามช่องนี้ นอกนั้นไม่ได้ปรับอะไร ปรับเป็น default <coughs> โอ้ก็ดีฮะ ปีกซ้ายปีกขวาปรับเหมือนกันนะครับผม กอริสกานะ ผมใช้เป็น cut passing lane นะฮะ drop between defense นะฮะ แล้วก็ cover center นะครับ นอกนั้นเป็น default หมดเลยนะจ๊ะ นอกนั้นก็นะครับ stay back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  นะครับ นอกนั้นก็เป็น default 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 หมดเลยนะ ไม่ได้ปรับอะไรมากมาย ไม่ได้ปรับอะไรเยอะ เอาง่ายๆ มาเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันบ้างว่าทำไมแต่ละตำแหน่งผมเลือกใช้เอาตัวนั้นไปยืนตำแหน่งนั้นๆนะ มาดูกันเลย เรามาพูดถึง กองหน้า กองหน้าที่ยืนคู่กันเลยดีกว่าเบนเซม่ากับซาร่าเริ่มพูดตั้งแต่เรื่อง ซาร่ากันก่อนเลยกัน อ่าทำไมผมถึงเอาตัวที่เป็นปีกไปยืนหน้านะครับผม ต้องมาดูค่าพลังที่ผม ที่ผมเลือกให้มายืนค่าพลังเด่นๆเลยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับ speed นะเพราะกองหน้ามันต้องมี speed อยู่แล้วนะ อ่า ให้ให้ทุกท่านดูสามค่านี้นะครับ หลักๆนะ เอ ที ที Position นะครับ Shot Power Composure ดูแค่สามค่านี้เลยนะขอให้สูงไว้ก่อนนะถ้าเป็น Striker เอส ที หน้าเป้านะ รับรองว่าโหด เอ ที ที Position มันมีมันมีเรียกว่า มันมีความสำคัญยังไงกับกองหน้ามันคือการยืนตำแหน่งครับ เรื่องล้ำหน้าเรื่องหาช่องต่างๆนี่ เอ ที ที Position มีความสำคัญมาก แล้วก็มันจะไปลิงก์กับแผนเราที่ผมใช้แผนที่มันเป็นอ่า forward นะก็คือวิ่งหาช่องในการทำเกม มันจะส่งให้พลังเนี้ย มีความสำคัญมากขึ้นมันจะวิ่งหาช่องครับมันจะชอบชีโบชีเบแบบชี้แบบเฮ้ยส่งมาส่งมาส่งมาอะไรเงี้ย ค่าพลังนี้มีความสำคัญนะ shot power นะมีความสำคัญยังไงมันทำให้การยิงนะมีความรุนแรงแล้วลูกมันพุ่งนะครับผม <coughs> ลูกมันพุ่งพอมันพุ่งแล้วโกมันจะรับยากนะ นี่ก็มีความสำคัญนะผมลองใช้แบบบางตัว เอ ที ที ดี Finishing ดีครับแต่ Shot Power ไม่มีโหยิงแบบเหมือนเยี่ยวหยอดมากเลย เอามาดูที่ Composure นะค่าพลังนี้มีความสำคัญนะค่าพลังนี้นะครับมีความสำคัญมันคือความนิ่งฮะความสงบ เวลาเราเลี้ยงไปแล้วมีกองหลังมาเบียดเราข้างหลังครับบางตัวอาจจะยิงแป๊กนะ แต่ถ้าค่าพลังนี้มีนะครับมันจะยิงไม่แป๊กนะมันจะยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งแบบหืมแบบเหมือนไม่มีตัวมาเบียดอะ ตัวนี้มีความสำคัญมากพวกเมสซี่ครับคริสเตียโนโรนัลโด อ่าพวกนี้จะมีค่า composure สูง ถ้าท่านไหนนะครับกำลังหากองหน้าอยู่ก็ลองมองค่าพลังที่ผมแนะนำนี้ดูก็ได้นะครับว่ามันสำคัญจริงหรือเปล่าเราลองไปใช้ดูรับรองว่า เกมรุกท่านจะ มีความโหดขึ้นอย่างแน่นอน อ่ะเรามาดูที่เบนเซม่ากันบ้างครับ นี่ฮะ เอ ที ที Position Shot Power แล้วก็ Composure ครับสูงนะครับ แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด Shot Power แปดสิบสี่ ถือว่า work ตัวนี้ก็มีความนิ่งเวลาโดนเบียดโดนอะไรยิงได้ตลอดมันก็เลยมีความโกง เวลาเล่นเนี่ยครับแต่ทำไม กูเบียดมึงแล้วทำไมมึงยิงได้วะนี่ครับมันมีค่าพลังพวกนี้ที่ผมพูดถึงบอกอยู่ก็ ทุกท่านลองไปปรับใช้กับกองหน้าในอนาคตที่ ทุกท่านจะเลือกมาใช้ดูก็ได้นะครับรับรองว่า work แน่นอน ตัวนี้ก็นั่นแหละครับ ชื่อเสียงมันก็เยอะอยู่แล้วนะ ตัวนี้ก็มีความโกงนะทั้งเรื่องโหม่งนะครับ stamina jumping นะฮะ จบสกอร์ความเร็วต่างๆ การหาช่องนี่ถือว่า work มากผมเลยเลือกเอามายืนคู่กับซาร่านั่นเอง อ่าเรามาดูกันที่กลางรุกของผมกันบ้างนะครับ ผมใช้เอ็นกูกู้นะครับ ตอนแรกผมใช้ตัวนี้เป็น ซี ดี เอ็ม Box to Box ด้วยซ้ำ แต่แล้วรู้สึกว่าไม่เข้ามือ การเข้าบอลมันไม่เฉียบขาดในขนาดนั้นแค่พอเบียดเบียดได้นะครับผม เริ่มมาเปลี่ยนเล่นให้เป็น ซี เอ็ม นะ แล้วเป็นยังไง เล่นไป สามร้อยสี่สิบเจ็ด เกมนะครับ ยิงไป หนึ่งร้อยหนึ่ง ประตู แอสซิสต์อีก สองร้อยหกสิบสี่ ลูก เข้ามือจนได้แล้ว ผมยังหาตัวมาแทนตัวนี้ไม่ได้นะ รู้สึกว่า โอ้ย ตัวนี้มันโคตร work เลย เล่นแล้วเข้ามือจัด ทั้ง speed ต้นนะ ความเร็วการจ่ายบอลนะ โอ้ short pass เก้าสิบห้า long pass เก้าสิบสอง curve เก้าสิบสาม crossing เก้าสิบสาม โอ้โห ครบเครื่องเรื่องตัวจ่ายเลยทีเดียว แถมมี speed ให้อีก ตัวนี้ผมก็เลยเลือกใช้เป็น ซี เอ็ม นั่นเอง อ่ะ เรามาดูกันที่ ปีกซ้ายกันก่อน ปีกซ้ายผมใช้เป็นฟิเกียนะครับ ตัวนี้ค่าพลัง up ขึ้นมาแล้วหนึ่งนะจ๊ะ น่าจะเข้ารอบแล้วนะครับผม ตัวนี้ก็ให้พลังขึ้นมาแล้วหนึ่ง ตัวนี้ก็นะครับ ทุกคนก็รู้ชื่อเสียงมันอยู่แล้วว่า โอ้ ตัวนี้มันจี๊ดแค่ไหนนะ ตัวนี้มัน stat แบบเมสซี่นะ คือ speed ต้นจี๊ดมากนะครับ แต่ความเร็วไม่ได้จี๊ดขนาดนั้นนะ speed ต้น เก้าสิบเอ็ด sprint speed แปดสิบสองเต็ม composure เก้าสิบสอง เห็นไหมทุกท่าน composure เก้าสิบสอง shot power แปดสิบเจ็ด attack แปดสิบห้า attack position แปดสิบห้า แล้ว finish แปดสิบหก โอ้โห ตัวนี้บอกเลยว่า ช่วงแรกผมเอาไปยืน striker ครับ แล้วก็มาเล่น ซี เอ็ม ตอนนี้มาเล่นปีก เพราะว่าตำแหน่งมันเริ่มทับกันเยอะแล้ว แต่ตัวนี้เล่นปีกก็ยังโหดเหมือนเดิม วิ่งสอด วิ่งเติมด้านริมเส้นนี่ถือว่าสุด สุดจัด เล่นไป สี่ร้อยแปดสิบสอง เกมครับ ยิงไป สองร้อยหกสิบสี่ ลูก แอสซิสต์อีก สองร้อยหกสิบเจ็ด โอ้โห ครบเครื่อง ทั้งรับทั้ง เอ้ย ไม่ใช่รับ ทั้งจ่าย ทั้งรุก ตัวนี้ กินหมดเลย อ่ะ มาดูที่วินิซิอุสกันบ้างนะ จูเนียร์ ทำไมผมถึงใช้การ์ดทอง ผมไม่มีเงินครับ <laughs> ผมไม่มีเงิน ว่าจะเปลี่ยนเป็นการ์ด inform อยู่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีเงินนะ ก็ตัวนี้ไม่รู้จะรีวิวอะไรก็มีความเร็วดีครับ แต่ว่าก็เรื่องยิงก็ยังห่วยแตกอยู่นะ เพราะเป็นการ์ดทอง แค่เอาผมแค่เอามายืนลิงก์กับเบนเซม่าเฉยครับ ไม่มีอะไรมาก เอามายืนลิงก์เฉยอ่ะ แผงรุกผมรีวิวไปแล้ว เดี๋ยวมาดูเรื่องเรื่องตั้งแต่เรื่องกลางรับลงมาจนถึงเซนเตอร์นะ ผมทำไมถึงเลือกกอเรสกาอันดับสำคัญแรกคือการลิงก์เคมีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะ ค่าพลังของมัน แปดสิบ บวกทุกค่าพลังนะ ไม่จะเป็น pass shoot pass dribble deft physical ตัวนี้ แปดสิบ บวกหมดเลย ตอนแรกผมใช้กองเต้นะครับ ก่อนที่จะมาระเบิดทีมเป็นแผงหลังเยอรมันเนี้ยต้องบอกเลยว่าแต่ก่อนผมใช้เป็นกองเต้ ซื้อมาตอนแรกก็มีความกลัวอยู่ ไหนจะเป็นเรื่อง work rate ที่เป็น high medium ด้วย แล้วก็ ไม่เคยจับ พวกลีกเยอรมันเลยนะ ก็ ลองเอามาเล่นดูแต่เฮ้ย นี่มันกองเต้ร่างยักษ์นี่หว่า กองเต้ที่มีความสูงถึง หก ฟุต สอง นิ้ว เรื่องแหย่ขาเรื่อง โอ้โห นี่ค่าพลัง Interception แปดสิบแปด Star เอ่อ Stand Tackle แปดสิบเจ็ด นะ Stamina Strength แปดสิบเก้า โอ้โห Jumping แปดสิบ Speed ต้น เจ็ดสิบเก้า ความเร็ว แปดสิบสี่ ยิงได้อีก มี Shot Power อีก โอ้โห ครบเครื่องตัวนี้ผมใช้แล้วแบบ ถูกกว่ากองเต้ แล้วก็เล่นดีพอๆกองเต้ สมมติเอ่อกองเต้ผมให้เต็ม สิบ เรื่องเกมรับนะ ตัวนี้ผมให้ แปดจุดห้า เลยถือว่า ไล่ไล่กองเต้เลยทีเดียว อ่ะ เรามาดูกันที่แผงหลังกันบ้าง ทำไมผมถึงใช้วอลเกอร์ ก็ยังไม่มีเงินเปลี่ยนนั่นแหละครับ ผมช่วงนี้เงินน้อยมากเลย ผมเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะ <laughs> ตัวนี้นะ วอลเกอร์ก็คือมันก็ยังเป็นแบ็คที่ยังใช้งานได้อยู่นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่ครับ แล้วก็มีความเร็วนะ เบียดได้ แย่งบอลได้นะครับผม แล้วก็เอามาแค่มาดินกาซาร่า แต่ว่าผมกำลังจะเปลี่ยนเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นการ์ดริวเบเกอร์เอง เก็บเงินก่อนแป๊บนึงสองแสน เดี๋ยวก็ได้ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชูเล่กันบ้างครับ โอ้โห ตัวนี้หลังจากที่ ตอนแรกทำมาก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ตอนที่เป็น stat แปดสิบแปด แล้วพอจากชนะบาซ่าไปนะครับผม ตัวนี้ขึ้นมาอีกสองหน่วยนะ บอกเลยว่า โอ้โห speed ต้นแปดสิบหก ความเร็ว แปดสิบห้า มาพร้อมกับความสูง หก ฟุต ห้า นิ้ว ตอนแรกดู work rate แล้ว ทุกคนอาจจะแบบว่า ยี่ เซนเตอร์แบ็ก medium medium หรอ เอาอยู่เหรอโฮ้ย ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ แต่พอพอใช้จริงๆแล้ว โอ้โห นี่มัน นี่มันตัวรับที่แบบโคตรแน่นเลย แน่นจริงๆ Strength เก้าสิบหก Stamina แปดสิบสอง นะ Aggression แปดสิบแปด Interception แปดสิบหก นะ Heading เอ ซี ซี เก้าสิบ Stand Tackle เก้าสิบสอง นะ ถึงจะ Jumping สี่สิบสอง ก็ตามนะ ไม่ได้โดดแย่นะครับผม ผม ผมได้ลูกโหม่งจากลูกตัวนี้ด้วยนะ เข้าประตูให้ผมเลยก็ โอ้โห กรีดการ์ดเลยทีเดียว ตัวนี้รับแน่นนะ รับแน่นมาก ถือว่าคุ้มที่ทำนะ แล้วก็เลือกถูกที่ทำบะบาเยิร์น <laughs> อ้าวเดี๋ยวมาดูที่คลอสเตอร์มันกันบ้างครับ ก็เอามาลิงก์กับอ่าชูเล่แล้วก็กอเลสกานั่นเองฮะเป็นลิงก์เขียวนะครับผมตัวนี้ก็ การรีเบเกอร์นะลด speed ของมันลงนะ แต่ไปเพิ่ม defending กับ physical นะครับผมก็ถือว่า balance กันอยู่ เพราะว่าตัวนี้มี speed ที่ดีอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นการ์ดทองแล้วจะเป็น speed แปดสิบห้า นะ ตัวนี้ก็ลดลงมา สาม หน่วยนะเหลือ แปดสิบสอง นะ แต่ว่าเพิ่มค่า defending ให้ก็ถือว่าโอเคเลยทั้ง interception แปดสิบหก stand tackle แปดสิบหก นะครับ stamina เก้าสิบสาม strength แปดสิบหก แล้วก็ jumping เก้าสิบสาม ถือว่า แย่แข้งแย่ขาดีมาก เพราะว่าตัวนี้ก็สูงครับ หก ฟุต สอง นิ้วนะ แต่ร่างอาจจะบางนิดนึงครับผม แต่ว่าเบียดได้แย่ได้แน่นอน ตัวนี้ แบ็คนะฮะ ซื้อมาเพราะว่าเอามาลิงก์นั่นเอง ไม่ได้มีความสำคัญอะไรเลย ผมแค่เอามาลองดูนะครับผม ตัวนี้แค่ สองหมื่นหกพัน เอง แล้วเป็นการ์ดใหม่ด้วย ก็รู้สึกเท่ดี ซื้อมา ซื้อมาลิงก์แล้วกัน เพราะเป็นเยอรมัน ทั้งประเทศเยอรมันแล้วก็ลีกเยอรมันก็อ่ะลองดูแต่ก็ถ้าเป็นรีวิวผมใช้มาทั้งหมดแปดเกมนะครับก็ถือว่าเบียดได้นะตัวนี้ก็หนาอยู่นะห้าฟุตสิบเอ็ดนิ้วนะครับผมเอ่อแล้วก็ speed ต้นกับความเร็วนี่ถือว่ามีครับ strength แปดสิบหกเนี่ยผมซื้อเพราะ strength นี่แหละแปดสิบหกกับ stamina แปดสิบสี่นะก็เลยเลือกกดตัวนี้มาก็ถือว่าโอเคครับไม่แย่นะในราคาแค่ สองหมื่น นั่นเอง อาเตอร์สเตเกนนะครับที่ผมใช้เพราะว่า ในกลุ่มมีคนแนะนำมาว่าเฮ้ยมันเซฟแล้วก็เซฟจริงๆด้วยลูกปาฏิหาริย์นี่ช่วยผมได้หลายลูกอยู่ทำให้ผมสามารถบางทีก็เก็บ clean sheet ได้เราก็ไปเน้นเกมรุกได้แบบเต็มที่ก็ถือว่าเรามีแผงหลังที่แน่นโกโอเค เราก็เลยไปเน้นที่เกมรุกได้แบบว่าเต็มสูบเลยไม่ต้องระแวงเท่าไหร่ ก็เลย ไปเก็บชัยชนะ rank หนึ่งมาได้สำหรับ week ที่ผ่านมานะครับผมก็โอ้โหไปยังไงครับรีวิวทีมแบบละเอียดยิบ ทั้ง การวางตำแหน่งทำไมถึงเลือกใช้นะครับผมโอ้โหก็ละเอียดทุกอย่างเลยนะสำหรับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมแล้วคลิปหน้า มีจะมีคลิปอะไรมาอีกก็สามารถแนะนำกันได้นะอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลยตอนนี้ก็ครบสามร้อย Subscribe นะครับโอ้โหขอบคุณมากขอบคุณจริงๆนะครับที่สนับสนุนกันมาครับที่คอยดูคลิปบางทีก็ไร้สาระบ้างมีสาระบ้างนะครับก็ขอบพระคุณอีกรอบนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะมีอะไรให้มาดูอีกหรือว่ามีอะไรมาพูดคุยอีกก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ